นามัสเต สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกปราณายามะขั้นพื้นฐานแบบเริ่มต้นกันเลย ถ้าใครพร้อมแล้ว เอามือไปวางที่หัวเข่าค่ะ reset ร่างกาย reset จิตใจกันก่อนนะ หลับตาลงตรงนี้ หายใจเข้าสบายสบาย หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้ารวมจิตของเราไปวางไว้กลางกระหม่อม ค่อยๆเคลื่อนลงมาที่หว่างคิ้ว ลำคอ หว่างอก หน้าท้อง ท้องน้อย และฝีเย็บ จากฝีเย็บ ตามรู้ตามดูดวงจิตของเราเคลื่อนไปที่ท้องน้อย หน้าท้อง สำรวจขึ้นมาที่หว่างอก ลำคอ หว่างคิ้ว และกลางกระหม่อม หายใจเข้าสบายสบาย หายใจออกทิ้ง หายใจเข้าช้าลึก ออกหนึ่ง เข้าลึก ออกสอง เข้าลึกเหมือนคลื่นทะเลที่สงบ ออกสาม เข้าลึก ออกทิ้ง จากตรงนี้ ใครที่ยังหาท้องหาอกไม่เจอ เอามือขวามาวางที่ท้อง มือซ้ายมาวางที่อกค่ะ หลับตาลงนะ หายใจออกให้เกลี้ยง เข้าท้องผ่อง ออกแฟบท้อง เข้าขึ้นอก ออกผ่อนอก เข้าท้องผ่อง รีแลกซ์หน้าท้องออกมาสบายๆ ออกแฟบท้องลงช้าๆ เข้ายกหน้าอกขึ้นเบาๆ ออกผ่อนอกลง เข้าท้องผ่อง ออกแฟบท้อง เข้ายกอก ออกผ่อนอก เข้าท้องผ่อง ออกแฟบท้อง ยิ้มเบาๆ เข้ายกอก ออกผ่อนอกเท่านั้น ขออีกหนึ่งครั้ง เข้าท้องผ่อง ออกแฟบท้อง เข้ายกอก ออกผ่อนอก ออกทิ้งทั้งหมด มือวางที่หัวเข่าหลับตาลงตรงนี้ หายใจเข้าสบายสบาย ออกทิ้ง เข้าลึก ออกเป่าปากให้เกลี้ยงเชยคางขึ้นเล็กน้อย เข้าสบายสบาย ออกเป่าปากออกให้เกลี้ยง เข้าสบายสบาย ออกเป่าปาก เข้าลึก ออกเป่าปากให้เกลี้ยง หลับตาลงตรงนี้ พนมมือขึ้นระหว่างอกค่ะ หายใจออกให้หมด เข้าแล้วโอม เข้า โอ นามัสเตค่ะ ถูฝ่ามือกันสักหน่อยนะ เมื่อมือเริ่มร้อนแล้ว เอามือไปอังที่ดวงตาค่ะ นวดดวงตาตรงนี้ซะหน่อย แล้วถูฝ่ามืออีกหนึ่งครั้ง เอาไออุ่นจากมือของเราไปโอบกอดตัวเองไว้แน่นๆค่ะ ขอบคุณตัวเองให้มากๆนะ ที่อุตส่าห์เอาร่างกาย เอาจิตใจมาฝึกโยคะฝึกลมหายใจร่วมกันกับคลิปนี้ค่ะ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่ฝึกคลิปนี้ มีพลังชีวิต พลังที่จะส่งต่อให้กับคนใกล้ชิด ที่ดีมีประสิทธิภาพ สามารถที่จะเอาพลังจากคลิปนี้ไปใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ นามัสเต แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ